สวัสดีครับ เจอกันนะครับ fantasy 800 นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ รับผิดชอบโดยผมแปะปากมากนะครับ มาพูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลเป็นประจำทุกวัน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับ แฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางด้าน YouTube Channel มีให้ท่าน ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับวาไรตี้ฟุตบอลต่างๆ นานานะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยเรื่องของดาวินนูนเญซกันบ้างดีกว่านะครับ เจ้าตัวเองก็กำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวแต่ ตัวเองก็ยอมรับแล้วนะครับว่าตอนนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเป็นสิ่งที่ยากลำบากสำหรับตัวเขาพอสมควรเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาจะกลับมายิงประตูได้เหมือนสมัยที่อยู่กับเบนฟิก้าได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือเขายังมีความมุ่งมั่นและตั้งใจและพร้อมที่จะเรียนรู้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้เขารู้สึกอุ่นใจมากๆนะครับเพราะว่าได้รับแรงกำลังใจความช่วยเหลือต่างๆทั้งจากเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับแล้วก็ทางด้านเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนแต่ปัญหาของเขาเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของภาษานะครับการปรับ ตัวเองให้อยู่กับสภาพแวดล้อมใหม่ๆต่างๆนานานักเตะแต่ละคนนะครับมันใช้เวลาไม่เหมือนกันบางคนที่เราเห็นอาจจะไม่ต้องปรับเลยทั้งๆที่มาจากโปรตุเกสไม่รู้เรื่องภาษาด้วยเหมือนกันอย่างทางด้านลุยดีอาร์สแต่สำหรับดาวินนูนเญซยังไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าดาวินนูนเญซมาเล่นกับลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเพราะฉะนั้นเขาจะต้องได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมในการป้อนบอลมาที่เหลือแล้วนั่นจะเป็นหน้าที่ในการจัดการของเขาในขั้นตอนสุดท้ายนั่นคือเรื่องของการทำประตูแต่เขาเองก็มีความสามารถมากพอที่จะฉีกตัวออกมาเล่นทางริมเส้นเพราะเป็นคนที่มีความเร็วสูงนะครับแล้วก็มีทักษะในการไปกับลูกบอลได้ดีพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้น เขาเองก็คิดว่าประโยชน์ต่างๆในตัวในช่วงนี้นะครับเขายังพอที่จะช่วยเหลือทีมได้แต่อย่าลืมนะครับว่า นูนเญซมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการพังประตูเพราะฉะนั้น เรื่องของจำนวนประตูนี่นะครับจะเป็นตัววัดความสำเร็จของเขาแต่อย่างที่บอกนะครับปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาซึ่งเขายอมรับออกมานะครับกับทางด้าน สื่อท้องถิ่นของบ้านตัวเองที่ไปสัมภาษณ์กับเขามานะครับว่า เมื่อเจอร์เก้น คล็อปป์ตะโกนสั่งจากข้างสนามนะครับเขาเองเขาไม่รู้เรื่องเลยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการอะไรอยากจะบอกอะไรกับเขาเขาต้องไปอาศัยเพื่อนนะครับมานะครับบอกเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างในการแก้เกมแก้หมากของเจอร์เก้น คล็อปป์ แต่เขาเองก็มีการเข้าไปนั่งคุยและปรับความเข้าใจในเรื่องต่างๆนานากับทางด้านทีมงานทั้งหมดแล้วนะครับก็ยังได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนที่สามารถสื่อสารกับเขารู้เรื่องในช่วงนี้ซึ่งการเรียนรู้เรื่องภาษาตอนนี้นี่นะครับเป็นสิ่งที่นูนเญซจำเป็นมากเพราะว่า ตำแหน่งของเขานะครับมันต้องได้รับการประสานงานกับหลายๆจุดเลยนะครับการวางบอลจากแดนกลางคือต้องประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมเยอะไปหมด แต่เขาเองเขาไม่มีความกังวลใจเขามั่นใจนะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มทำประตูได้ประตูต่อมาจะตามมาเอง เหตุผลเป็นเพราะว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นกับเขามาแล้วนะครับในการที่ ใช้เวลาในการปรับตัวให้เข้ากับทีมใหม่หลังจากนั้นก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องเมื่อจับทางได้สำเร็จเพราะฉะนั้นเรื่องเวลานะครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนูนเญซแต่มันก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้เนิ่นนานไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่า ตำแหน่งกองหน้าเมื่อไรที่ประตูขาดไปเรื่อยๆเรื่องของความมั่นใจและจังหวะต่างๆมันจะลามทุ่งนะครับจะทำให้สูญเสียความมั่นใจไปเยอะเลยทีเดียวเราได้เห็นกองหน้าหลายๆคนนะครับเจอปัญหาเรื่องเหล่านี้มาแล้วเพราะฉะนั้น ก็ต้องเอาใจช่วยนูนเญซแต่อย่างไรก็ดีนะครับยังโชคดีที่ว่าทีมของลิเวอร์พูลนั้นมีเอกภาพนะครับมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่จะป้อนบอลแล้วก็พยายามที่ทำให้นูนเญซนะครับสามารถมีผลงานที่ดียังเกิดขึ้นในทีมดูซาร่าเป็นตัวอย่างเลยครับใครว่าเขาเห็นแก่ตัวแต่เขานี่แหละพยายามจะปั้นนะครับให้นูนเญซทำประตูให้ได้เพราะเขาเองเล่นตำแหน่งคนยิงประตูเหมือนกันเขาจะเข้าใจความรู้สึกตรงส่วนนี้ดีก็มาติดตามต่อกันไปนะครับว่านูนเญซเมื่อเขามั่นใจว่าเขาจะกลับมายิงประตูได้เหมือนเดิมนะครับแล้วมันจะเริ่มต้นจากจุดไหนเป็นไปได้เริ่มต้นในสัปดาห์นี้เลยดีที่สุดนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ